สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน กรอง อากาศ City Turbo 2021 ครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ กิฟล็อก อยู่4ที่ แล้วก็ กดออก 1 2 3 4ครับ แล้วก็ยกออก เราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะดำ นะครับ โอ้โห ปิดเลย เราก็จะมีตัวใหม่มา เปลี่ยน ครับเทียบกัน2ตัว ครับ นี่นะครับมันก็จะมีล็อก ตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่มันถูก แล้วก็ปิดครับ เสร็จแล้วครับ